ยินดีต้อนรับสู่ The Quiet Self พื้นที่ที่เราจะได้ฟังเสียงเบาๆ จากข้างในตัวเราเอง นี่คือ Typed Reflections เรื่องเล่าของตัวตน ผ่านสายตาของ MBTI ISFJ นักดูแลที่รักความสบายใจของผู้อื่น ผู้ที่อบอุ่น อ่อนโยน และชอบสร้างสภาพแวดล้อมที่สงบ ทำไม ISFJ ถึงมีความสุขเวลาได้ดูแลผู้อื่นมากกว่าตัวเอง คุณเคยเจอใครที่ทำให้คุณรู้สึกอบอุ่น โดยไม่ต้องใช้คำพูดไหมคะ ใครบางคนที่อยู่ตรงนั้นเสมอ คอยเติมเต็มสิ่งเล็กๆ ที่สำคัญที่สุด ให้คุณรู้สึกปลอดภัยในโลกที่วุ่นวาย ถ้าคุณรู้สึกว่าความสุขคือ การทำให้คนรอบตัวรู้สึกดีขึ้นได้ คุณอาจมีหัวใจแบบ ISFJ ผู้ดูแลเงียบๆ ที่เป็นเบื้องหลังความสุขของใครหลายคน ISFJ คือใครกันแน่ ISFJ ได้รับฉายาว่า The Defender หรือผู้พิทักษ์แห่งความรัก ในรายละเอียด พวกเขาเป็นหนึ่งในบุคลิกที่อ่อนโยน ละเอียดอ่อน และมุ่งมั่นที่สุดในจักรวาล MBTI แม้ภายนอกจะดูนิ่ง ๆ เรียบร้อย แต่ภายในเต็มไปด้วยความรักที่แข็งแรงมาก อย่างไม่น่าเชื่อ หัวใจของ ISFJ คือฟังก์ชันหลัก SI Introverted Sensing การเก็บเกี่ยวรายละเอียด ประสบการณ์ และความทรงจำอย่างลึกซึ้ง ISFJ ไม่ได้แค่จำว่าอะไรเกิดขึ้น แต่รักษาความรู้สึกความหมาย และความผูกพันจากสิ่งเหล่านั้นเอาไว้อย่างระมัดระวัง ฟังก์ชันรองคือ FE Extroverted Feeling ซึ่งทำให้พวกเขาใส่ใจความรู้สึกของคนอื่นอย่างลึกซึ้ง พวกเขาไม่จำเป็นต้องถาม แต่สามารถสัมผัสได้ว่า คนรอบตัวรู้สึกอย่างไร และจะทำอย่างไรให้ดีขึ้นได้ ISFJ ไม่ใช่คนที่ชอบสปอตไลท์ แต่พวกเขาคือผู้อยู่เบื้องหลังที่ทำให้ทุกอย่างไหลลื่น อบอุ่น และมั่นคง พวกเขาไม่เรียกร้องความสนใจ แต่พวกเขาคือรากฐานของความรักที่แท้จริงในชีวิตของคนมากมาย ลองนึกถึง ISFJ คนหนึ่งในชีวิตคุณ เขาอาจเป็นคนที่จำได้ว่า คุณชอบดื่มกาแฟแบบไหน เขาอาจส่งข้อความมาในวันที่คุณมีนัดสำคัญ แค่เพื่อบอกว่าขอให้โชคดีนะ หรือเขาอาจเป็นคนที่จัดงานวันเกิดให้คุณอย่างเงียบๆ โดยไม่เคยต้องอยู่ในรูปถ่าย แต่จัดทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว ISFJ มักเป็นคนที่คิดแทนคุณเสมอ ในรายละเอียดเล็กๆ ที่คุณอาจไม่รู้ด้วยซ้ำว่า คุณต้องการ พวกเขาเป็นเหมือนหมอนนุ่ม ในชีวิตที่อยู่ตรงนั้น เพื่อให้คุณพักพิง ในวันที่โลกภายนอกแข็งกระด้างเกินไป แต่เบื้องหลังความใส่ใจนั้น ISFJ เองก็มีความเหนื่อยล้าแบบที่ไม่ค่อยได้พูดออกมา เพราะพวกเขาชินกับการดูแลคนอื่น จนบางครั้งลืมไปว่า ตัวเองก็สมควรได้รับการดูแลไม่แพ้กัน ISFJ ใช้ชีวิตเหมือนเทียนที่ค่อยๆ ละลายตัวเอง เพื่อให้คนอื่นมีแสงสว่าง และความอบอุ่น พวกเขาให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน แต่ในใจลึกๆ ก็ยังมีคำถามเงียบๆ ที่ไม่กล้าถามออกมา ในวันที่ฉันอ่อนแรง จะมีใครสักคนไหมที่สังเกตเห็น เพราะโลกอาจจะชินกับการที่ ISFJ เข้มแข็งเงียบๆ จนลืมไปว่า ภายใต้รอยยิ้มและความห่วงใยเหล่านั้น มีหัวใจที่บางครั้งก็ต้องการแค่การโอบกอดเงียบๆ โดยไม่ต้องอธิบายอะไรเลย การเรียนรู้ที่จะยอมรับการดูแล อาจเป็นหนึ่งในบทเรียนสำคัญที่สุดสำหรับ ISFJ ไม่ใช่เพราะพวกเขาอ่อนแอ แต่เพราะหัวใจที่กล้าเปิดรับความรักคือ หัวใจที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ในตอนถัดไปเราจะพาไปสำรวจว่า ผู้ดูแลเงียบๆอย่าง ISFJ จะสร้างความสุขที่ยั่งยืนได้อย่างไร โดยไม่จำเป็นต้องคอยเป็นที่พึ่งให้ทุกคนตลอดเวลา แต่ก่อนจากกัน วันนี้อยากฝากคำถามหนึ่งให้ ISFJ ทุกคนได้ทบทวนเบาๆ ในวันที่ฉันเหนื่อย ฉันได้อนุญาตตัวเองให้ขอการดูแลบ้างหรือยัง เพราะการยื่นมือขอความรักไม่ได้ทำให้คุณน้อยลง แต่ทำให้หัวใจของคุณได้เติมเต็มอย่างแท้จริง แล้วพบกันในตอนหน้า ISFJ ความสุขของผู้ดูแลที่ได้รับการดูแลกลับ